แย่งกันแล้วทุกคนไม่ต้องแย่งกันนะ เลือกคนไหนเฮ้ย
MUMGAME-CHOP บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง MUMGAME-CHOP
นี่ ปล่อยสาวนี่ เป็นไง <laughs> แค่ชุดก็กินขาดนะครับคิดเอาอ่ะ ดีครับสายเปย์มีชัยไปกว่าครึ่งครับผม ดีครับ เป็นไง ดูท่าเต้นแบบหล่อๆนี่ นี่ นี่ นี่เป็นไง ดูแค่ชุดก็กินขาดแล้วอะครับคุณผู้ชม ชุดมันเท่นะมันหล่อทำไงได้อะนี่ <laughs> ผมไม่อยากจะโม้นะ นี่สายเปย์ครับ <laughs> ไปกับพี่ไหมน้องพี่มีรถสปอร์ตอะครับ ก็อยู่แล้วอะครับจริงๆนี่ แค่ชุดก็ได้ใจแล้วค่ะเอ้ยพี่คะว่าไงครับ <laughs> บับบุยก็มา <laughs> ชุดหล่อมีชัยไปกว่าครึ่งอะครับโคตรเท่จริงๆชุดเนี้ย
ว้าว
1,500เอาอะไรนี่แอดเพื่อนมาด้วยเห็นปะ ชื่ออะไรคะ
Okay.
ชื่อบอยครับ
Huh?
นี่เห็นไหมสาวถามจีบอะเราไม่ต้องไปจีบอะทุกคนดูดิสาวมาถามจีบเราไม่ต้องไปจีบเลยอะแค่ชุดหล่อก็มีชัยกว่าครึ่งแล้วอะ นี่ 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 อ้าวไปไหนละ อ้าว มาแล้วมาแล้ว นี่เห็นไหมห่วงด้วยเห็นไหม <laughs> ชุดหล่อมีชัยไปกว่าครึ่งอะครับ อย่างหล่อทุกคนดูดิ ชุดโคตรเท่อะนี่ดู ผมโสดครับ นี่ <laughs> มีชุดหล่อก็ได้เปรียบแล้วครับคุณผู้ชม ไม่ต้องเล่นเก่งหรอกครับ <laughs> แค่ชุดหล่อก็ได้ใจสาวแล้วคุณผู้ชมนี่ดูดิแอดมาเป็นขบวนนะครับโอ้โห <laughs> ไม่ต้องแย่งกันนะครับ <laughs> นี่ <laughs> ยังไงล่ะสาวลุมอะครับ ขนาดมีแค่ชุดนะเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรนะผมชื่อบอยครับผมชื่อบอยครับ นี่กระโดดหนึ่งสเต็ป ชึบ
Huh?
ชึบนี่ นี่เห็นไหมแย่งกันนะครับ นี่ <laughs> งงไปหมดเนอะงงไปหมดเก๊กรอหน่อย <laughs> เห็นไหมชุดหล่อมีชัยไปกว่าครึ่งครับดูแค่ท่าขึ้นรถยังเท่อะครับดูดิ <laughs> ชื่ออะไรอะ ชื่ออะไรอะ ชื่อสาโอ้ยน้องสา อายุเท่าไหร่อะ <laughs> ชุดหล่อมีชัยไปกว่าครึ่งครับคุณผู้ชม14โอ้ย แอดด้วยเห็นไหมแอดมาไม่หยุดอะ เอาพี่16ครับ โอ้โหเอารถสปอร์ตมารับด้วยดู อยากได้ตัวแค่ไหนดูเอารถสปอร์ตมารับด้วยเป็นไงล่ะครับคุณผู้ชมแค่ชุดก็เท่แล้วจริงๆ นี่ บอกเลยว่าแย่งกันครับผมคุณผู้ชมผมบอกแล้วชุดมันหล่อทำไงได้ <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะนะแค่แต่งตัวเท่ก็เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม ไม่ต้องแรงสูงหรอกนี่ <laughs> ยังไง เขาจะตีกันแล้วคุณผู้ชมเนี่ยสาวสาวจะตีกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราวิ่งมาก่อนดิ ใครจะวิ่งตามเรา ไอสัตว์ <laughs> ด่ากันแล้วทุกคนแย่งกันแล้วแย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว <laughs> ครับผมเราต้องพูดเพราะๆหน่อย แย่งกันแล้วทุกคนไม่ต้องแย่งกันนะ เลือกคนไหนเฮ้ย เลือกคนไหน เฮ้ย <laughs> เลือกคนไหนดีทุกคน <laughs> สาวๆแย่งกันนะครับคุณผู้ชมดูแค่ชุดน่ะสาวๆต้องแย่งกันน่ะ เอาดิ <laughs> ผมไม่อยากจะโม้เหมือนผมหล่อจริงๆอ่ะโอ้ข้างหลังนั่งด่ากันหนักเลย เลือกคนไหน เลือกอะไรเหรอเล่นตัวไหนเลือกเล่นตัวไหนเล่นตัวไหน <laughs> นี่เห็นไหมชุดเท่ครับสาวๆยังต้องถามว่าเลือกคนไหนนะ ยังไง เลือกคนไหนยังไง สองคนนี้ <laughs> สองคนนี้เอาใครเขาให้ผมเลือกคุณผู้ชมดูดิมีแค่ชุดหล่อก็ได้เลือกแล้วครับคุณผู้ชมดู โอ้ผมนี่คิดหนักเลยนะ <laughs> ฆ่ากันแย่งเราดิ <laughs> ฆ่ากันแย่งเราเดี๋ยว add ทั้งสองคนเลย เดี๋ยวเราจะสร้างห้องแล้วเข้าตีกันนะ เออ ฆ่ากันแย่งเราเดี๋ยว ออกตามมา <laughs> ออกตามมา เออ add ไปแล้ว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  เออ เออ มา ออกตามมา เออ ใครชนะได้ผมอะครับคุณผู้ชม <laughs> อย่างเฟี้ยว มา เดี๋ยวเราจะไปสร้างห้องให้ผู้หญิงตีกันนะครับคุณผู้ชม <laughs> ผู้หญิงตบกันเดี๋ยวแย่งเราได้โอ้โห เขาทำอะไรกัน เอาใหม่เอาใหม่ เขาทำอะไรกันทุกคน ไปเปลี่ยนชุดต่อ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย พฤติกรรมแปลกๆของผู้เล่นฟรีฟาย
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.